สวัสดีนะคะเพื่อนวันนี้น้องบีไม่สบายนะคะพอดีไม่ค่อยสบายหลายวันเลยนะคะเพื่อนพอดีมันเป็น ถ้าเราเป็นโรคประจำตัวเยอะๆเนาะเพื่อนเนาะ มันก็จะเวียนกันกำเริบนะคะเพื่อนกำเริบแล้วก็ พอดีไม่สบายหมอก็เลยเขียนให้เราหยุดงานนะกำลังจะกินโจ๊กนะแต่วันนี้บีอยากจะมาขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะที่อดหลับอดนอนนะคะแล้วก็มานอนเฝ้าบีนะคะ จนบีครบนะคะจริงๆแล้วชั่วโมงบีเนี่ยมันเกินมาเยอะเยอะมากนะคะเพื่อนเนาะเยอะมากแล้วก็ ซับอะไรอย่างเงี้ยก็ครบมาหลายวันแล้วแต่ว่า บีก็ไม่กดนะคะบีก็ไม่ได้กดร่วมนะคะ ก็ลอง บีอยากพิสูจน์อะไรบางอย่างเนาะเพื่อนบีเป็นคนที่แบบว่าถ้าบีสงสัยเนี่ย บีอยากสัมผัสด้วยตัวเองอยากเจอปัญหาด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าบีไม่เชื่อรุ่นพี่หรืออะไรนะเพื่อนแต่บีอยากสัมผัสด้วยตัวเองนะคะอยากสัมผัสด้วยตัวเองอยากเจอปัญหาแล้วแก้ปัญหาด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเวลาที่ คนอื่นมาถามบีเนี่ยบีก็จะพูดได้เต็มปากเพราะว่าเราเห็นเราไปแก้ปัญหามาอะไรเงี้ยก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะเพื่อนก็จะมา ตอนนี้ถ้าคนมีปัญหาเราก็จะพูดได้นะคะว่าเราไปเจออะไรมาเนาะเพื่อนเนาะทีเนี้ย คือมันครบปีเนาะเพื่อนจริงๆแล้วมันครบ ซับเนี่ยบีครบตั้งหลายวันแล้วนะเพื่อนเนาะทีเนี้ยบีก็ปล่อยนะคะมันก็ยังไม่มันหลุดนะคะเพื่อนหลุดไปแบบ30-40อะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนกับเพื่อนๆมาช่วยบีบีนะคะก็ขอบคุณมากนะคะ ทีนี้บีก็ปล่อยนะคะปล่อยมามันก็จะก็มาคืนเนาะ ทีเนี้ยบีก็ไม่กดเนาะบีอยากรู้ว่า เวลาที่มัน YouTube จะทำอะไรกับเราเนาะอยากรู้ค่ะอยากรู้ว่าเขาหักเรายังไงนะชั่วโมงเนี่ยเขาหักเราแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากรู้อยากเห็น บีบอกเพื่อนๆหลายคนที่แบบว่าที่บีทำช่องนี้มาคือบีพิสูจน์อะไรข้อสงสัยและอะไรหลายๆอย่างที่บีสงสัยเกี่ยวกับ YouTube นะเพื่อนเนาะ บีก็คิดว่าถ้ามันไม่ผ่านหรือถ้าบีไปกดผิดมีปัญหาไม่มีโฆษณาก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะเพราะว่าบีก็ไม่ได้มาหวังว่า บีจะได้มีรายได้อะไรมากมายตรงนี้เนาะแค่แบบสนุกสนุกนะคะได้มีเพื่อนๆมาคุยกันอะไรเงี้ยก็แก้เหงาไปใช่ไหมคะเพื่อนเนาะ นี่เวลาที่บีก็ไปทำอะไรใน AdSense หลายอย่าง ลองไปดูนะคะเพื่อนลองทำให้ตัวเองพลาดนะคะลองทำให้ตัวเองกดเข้าไปตามนี้แล้วมันผิดเนี่ยถ้าเราทำผิดเนี่ยเรากลับมาคืนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราบีได้ยินเพื่อนๆนะคะหลายคนที่แบบ กังวลเรื่อง Google AdSense กดผิด ไม่กล้ากดอะไรเงี้ยบีอยากรู้เวลาที่บีเข้าไป กดเข้าไปหลายๆขั้นตอนเนี่ยเวลาเรารู้สึกว่า เรากดผิดเหรอ เรามาผิดหรือเปล่า เราทำผิดไหมอะไรเงี้ย เรากลับมาที่เดิมได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งช่องแรกเนี่ยบีจะกังวลเนาะเหมือนเป็นเพื่อนที่ไม่เคยกด ไม่เคยอะไรก็จะกดก็จะแบบว่าไม่กล้ากด เออเขาให้กดไม่กล้ากดบีก็เป็นอย่างนั้น ที่ลองช่องนี้บีก็เลยพิสูจน์เองบีก็ลองทำทำทำนะคะทำไปก็ได้เห็นได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ต่อไปนี้ถ้าใครมีปัญหาก็อาจจะมาแอบถามบีบีก็จะพูดได้นะแต่ว่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนเราเรียบร้อยแล้วนะคะบางทีมันไม่ได้มีปัญหาให้เราต้องกังวลอะไรมากมายเกี่ยวกับ Google AdSense นะเพื่อนเนาะนะคะอันนี้บีไปกดอะไรเดี๋ยวบีก็ไม่พูดดีกว่า <laughs> เพื่อนไม่พูดนะคะเดี๋ยวให้คนมีปัญหามาถามบีแล้วบีจะบอกนะคะเพื่อนจะมีเพื่อนซี้มีคนหนึ่งนะเออแบบนั้นเลยนะคะ เพื่อนซี้บีทุกคนน่าจะรู้ว่าใครนะเพื่อน <laughs> เนาะขอบคุณนะคะเดี๋ยวบีขออนุญาตไปนั่งกินก่อนนะเพื่อนก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจบีเนาะแล้วก็ ถ้าไม่ได้พี่ๆเพื่อนก็คงจะไม่ผ่านนะคะ เพื่อนเนาะที่มาอดหลับอดนอนมาเฝ้าบีนะมาเฝ้าบีไร้สาระทุกวันทุกวันทุกคืนทุกคืนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ